สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดู เส้นทางที่ ตัดออกไปดอยอินทนนท์นะ เส้นนี้ผมน่าจะยังไม่เคยมา เพราะว่าปกติผมทุกครั้งผมจะวิ่งเข้าลำปาง แล้วก็ไปลำปูน แต่ครั้งนี้ ผมลองเลี้ยวซ้ายตรง อำเภอเถิน ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่น่าจะเถินนะ ออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ย มันประมาณจากแยกมาประมาณ 170กว่าโล มันใช้เวลาวิ่ง 3 ชั่วโมง ผมก็งงว่าทำไมมันใช้เวลาเยอะจัง พอเข้ามานี่ครับ มันเป็นแบบนี้ โอ้โห โค้งแบบ ปุบปับปุบปับปุบปับเลยนะ โค้งต่อโค้งโค้งต่อโค้ง แต่ว่า มันร่มรื่นดีครับ มันร่มเนี่ย นานๆทีก็มีรถสวนมาบ้าง แต่คิดว่าน่ามันเป็นรถคอกน่าจะเป็นรถเจ้าถิ่นนะ รถที่เขาแบบใช้การเกษตรน่ะ นักท่องเที่ยวอ่ะไม่แน่ใจว่าจะมากันเยอะไหม เพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างคดเคี้ยว ถ้าใครรู้แล้วก็อาจจะไม่มาก็ได้ หรือว่ากลางคืนเนี่ยโอ้โหถ้ามานี่โคตรเปลี่ยวเลยครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็ บางช่วงนะครับพี่น้อง น่าจะเส้น 1016 นะเส้นเนี้ย ว้าวพี่ใหญ่มาโอ้โห โอ้ อ้าวมีข้างหน้าเราคันหนึ่ง แล้วมาป้ากันตรงโค้งด้วยนะ แม่ที่มันเป็นร้อยๆไร่ไม่เจอกัน เนี่ยถ้าแบบข้างซ้ายขวาบางจุดเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ ร่องเขาอะครับ ถ้ามาช่วงหน้าฝนหรือมาเช้าๆเนี่ย อาจจะมีทะเลหมอกให้ดูนะถ้ามีทะเลหมอกก็อาจจะสวยเนี่ยมันโอ้โห ต่อเลย เหมือนกับเส้นที่ จากแม่ฮ่องสอน ไปบ้านรักไทย <coughs> เนี่ยครับต่อกันแบบนี้เลยแต่ว่าเส้นนั้นน่ะมันน่าจะกว้างกว่านี้นะ อันนี้มันแคบหรือว่าแม่ฮ่องสอนลงสบเมย มันน่าจะกว้างกว่านี้ นี่โอ้โห ป่าไม้ทั้งนั้น อุดมสมบูรณ์ครับแทบจะไม่เจอแดดเลยบางช่วง ลมรื่นดีครับ แต่คนขับยังเมาอ่ะ ลองดูว่ามีผู้โดยสารมาด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง เฮ้ย วิ่งมากี่โลดิเนี่ย ถึงโลหรือยังครับ ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย40ครับไม่ถึง60ไม่กล้าใช้ความเร็วแบบเร็วนะเพราะว่ามันเหวี่ยงเดี๋ยวมันมีของท้ายกระบะ เดี๋ยวมันร่วง ตกลงมาเดี๋ยวของมันเสียหายแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เราไม่ได้รีบตอนนี้ว้าวมีมา1คันนี่ก็ทะเบียนเชียงใหม่ครับเจ้าถิ่น ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับ แล้วถ้า ตาม GPS น่ะ GPS จะบอกว่าถึงที่ดอยอินทนนท์ประมาณ 4:30 บ่ายโมงครึ่ง 2 ครึ่ง 3 ครึ่ง 4 ครึ่งอีก3 ชั่วโมงแม่เจ้าอันนี้ทะเบียน โอ้ระยองอ้าวเนี่ยครับมีคนมานะ เอาคันนี้มาปืดทะเบียนไหน กรุงเทพอ้าว ไม่ครับ ไม่ใช่แค่เจ้าถิ่นนะครับมีหลายคนเลยแหละที่มาเช็คอิน เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูคันข้างหน้าผมนะครับว่า <coughs> ทะเบียนที่ไหนหูอื้อแล้วครับตอนนี้ ฟืดเดี๋ยวให้ดูประมาณสัก โอ้ยผมก็ไม่อยากให้ดูเยอะเนาะเพราะบางคนก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยากดูอะ จนจบอะอาจจะดูแค่นิดหน่อย เดี๋ยวเรา บันทึกไปเยอะอะมันก็จะ เปลืองพื้นที่ <laughs> memory เรา memory ยิ่งนี้น้อยอยู่ กรุงเทพเหมือนกันครับมีที่พักรถนี่ด้วยเนี่ยจอดโอ้นั่งกินข้าวป่าปิกนิกแสนจะอร่อย โอเคครับเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะถ้าใครที่ จะมาเนี่ยมันน่าจะแบบนี้แต่ว่าผมมันคิดว่าน่าจะประมาณสัก30 กว่าโลมั้งเพราะว่ามันต้องน่าจะไปที่ลี้แล้วก็ไปที่ลำพูน คิดว่าน่าจะ ไม่ไกลเท่าไหร่ คิดว่านะอันนี้ผมคิดเอานะ รถคอกมาอีกแล้วครับนี่ ว้าว พี่ใหญ่ก็มาอีกคันโอเคผมครับ เดี๋ยว ค่อย มาดูอีกทีหนึ่งว่ามันระยะทางมันแค่ไหนยังไงถ้าเกิดว่าไม่ลืมนะเดี๋ยวพอถึงแบบจุดแบบสิ้นสุดพอดีเดี๋ยวผม บันทึกให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันไปออกตรงไหน ถ้าใครที่เคยมาก็เม้นบอกหน่อยแล้วกันว่า เส้นนี้ เป็นยังไงบ้างโอเค ทุกคนตอนนี้เรามีเพื่อนแล้ว <laughs> พอวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมมีเพื่อนร่วมทางเพียบเลยข้างหน้าผมก็ น่าจะเป็น10ข้างหลังก็มองในกระจก ก็เยอะอยู่นะ ทีนี้ ก็เลยทำให้ มันยิ่งช้าลงเพราะว่าข้างหน้าอ๋อ มีติดพี่ใหญ่หนึ่งคัน <coughs> เฮ้ยติดพี่ใหญ่อยู่หนึ่งคันเพราะว่า ช่วงจังหวะที่มันจะแซงอ่ะมันน้อยมากจริง เพราะมันโค้งต่อโค้งทางไม่ได้ชันนะครับ ทางปกติมากขับชิวๆสบายๆ แต่โค้งต่อโค้งจังหวะที่จะแซงอ่ะ มันยากแล้วมันก็อันตรายเพราะว่า แต่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราไม่ได้ถ่ายอ่ะคือรถบรรทุกกับรถพ่วง ก็หลายสิบคันเลยนะที่สวนไปอ่ะไม่ใช่น้อย เผื่อบางทีไปจ้าเอช่วงโค้งพอดีเนี่ยโอ้เพราะว่า ตัวลูกมันอ่ะยังไงมันคล่อมเลนอยู่แล้วด้วยทางขนาดนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสวนมาก็เนี่ยเยอะหลายคันกรุงเทพชลบุรีระยอง ข้างหลังเราก็ถ้าดูเนี่ยมองกระจกหลังก็หลายคันแต่ข้างหน้าคือติดพี่ใหญ่แหละก็เลยทำให้ ช้าทำให้ทุกคนเนี่ย ตอนแรกอาจจะโดนทิ้งไปแล้วนะสุดท้าย <laughs> ก็เนี่ย มาเจอกันอยู่ดีนะ แฟนผมเข้ามาเสร็จปุ๊บมองกระจกหลังอะ ไม่มีแบบคือไม่เห็นใครสักคันเลยอะ แต่พอตอนนี้มองอ้าวเฮ้ยเราก็ว่าเราไปเรื่อยๆนะทำไมพวกมาทันแล้วอ๋อ เราติดพี่ใหญ่อยู่ข้างหน้า เราก็ทำความเร็วไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆครับจนเดี๋ยวพอมีช่วงที่แซงอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมามีอยู่คันหนึ่งเขาก็ คือแบบตบไฟให้เราตลอดเลย ตีไฟซ้ายขวาไฟซ้ายขวาทำให้เรารู้จังหวะไงน่ารักมากนะครับ เนี่ยที่จริงอ่ะรถบรรทุกต้องเป็นแบบนี้แหละต้องให้สัญญาณไฟกับรถเล็ก มันก็จะ ช่วยเรื่องของความปลอดภัยและเป็นการมีน้ำใจกับเพื่อนที่ ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนี่ได้รู้จังหวะ เดี๋ยวเราก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ เอ้าทุกคนมีพระธาตุอยู่ตรงนี้ด้วย เป็น ภาษาไอ้นี่นะเฮ้ยพระธาตุอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นเหมือนภาษาชนเผ่าอ่ะ โอ้ว้าว อ้าวเริ่มเห็นเป็นเขาหัวโล้นแล้วนะครับ ที่แซงพี่ใหญ่ได้แล้ว เสียดายที่ ไม่ได้ขึ้น ไปดูอ่ะมันต้องทำเวลานะครับ แต่ก็อยากขึ้นไปดูแล้วก็สวยดีนะ ตะเกีย อ๋อวัดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย โอ้ว้าวโค้งมันผมไม่กล้าตีโค้งแรงนะเพราะว่ากลัวของข้างหลังมันร่วงดูเห็นวิวอะเหมือนฝนจะตก บ้านโฮ่งอะไรตัดออกบ้านโฮ่งด้วยเหรอ เฮ้ย มีหมาป่า ที่ป้ายบอกมีบ้านโฮ่งกับอะไรก็ไม่รู้ เรายังเกาะติดกันอยู่นะครับกับคันนี้ส่วนคันอื่นๆเขา <laughs> เขาไปไกลแล้วครับ โอเคครับเราอย่าไป ทำความกดดันให้กับ เขาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ขีดจำกัดของแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับนอกจากรถแล้วก็อยู่ที่คนขับด้วยเหมือนกัน ครับแล้วก็แบบไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปจี้ตูดให้แบบ เพื่อนร่วมทางเราอ่ะเขาต้อง เก่งอ่ะต้องพะวงว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งจี้ตูดกูอยู่ได้อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆถ้าเรามีจังหวะนะครับเดี๋ยวเขาแบบตีไฟให้เราแซงเราก็ค่อยแซงหรือว่าเขาไม่ตีไฟแต่เราคิดว่าเราน่าจะแซงได้เราก็ค่อยแซง เฮ้ยแต่เหมือนลงจากเขาแล้วนะต่อไปน่าจะทางเรียบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมีป้ายเนี่ยขอดูป้ายก่อนแล้วกันอ้าว มีอะไรลำปงลำพูน ถ่ายรูปหน่อยเด้อ อ๋อนี่ออกมาตรงนี้แล้ว ลงมาก็มีของฟงของฝากนี่ผลไม้แตงโม โอเคนะจ๊ะ เนี่ยครับทุกคนพอลงจากเขาแล้วรู้สึกว่าโอ้ อย่าเพลินอย่าเพลินมาทางลงเขาใจเย็นๆไอ้น้อง อย่าลืมแตะเบรก เนี่ยพอลงทางมันก็เนี่ย มันสวยแล้วทีเนี้ย พอลงจากเขาแล้วตะเกีย มีหน้าเราถึงมีคน มาใช้ไอ้เส้นนี้ มันทางขึ้นเขาจริงมันแค่10 น่าจะ10 กว่าโลได้มั้ง เนี่ยขึ้นลงอ่ะเห็นไหม อันนี้ก็เป็นทางแบบ เหมือนทางปกติทั่วไปแล้วเนี่ย โอ้เห็นวิวภูเขาแบบลี้อีก17 โล อันเนี้ย อ่ะเราก็แบบ เปิดประสบการณ์เส้นทางใหม่กันนะครับ เส้นทางจากอำเภอเถิน จะไปดอยอินทนนท์ ระยะทางประมาณ170 กว่าโลใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง กว่าๆอ่ะใช้ว่ากว่าๆดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่า3เท่าไหร่ เนี่ย แต่มอเตอร์ไซค์คันนู้นน่ะไอ้ที่ถุงสีแดงๆอ่ะ มาได้กันนู่นกับเรานะ มาได้กระเถินน่ะ เนี่ยเจอป้ายแล้วเห็นไหม เนี่ยลี้16แล้วอีก82น่าจะบ้านโฮ่งปะ ว้าวโค้ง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  <laughs> ใจเย็นๆ คือที่จริงอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ายากหรอกแต่ว่าผมมีของข้างหลังไงมันมีกล่องที่วางแบบเทิร์นกันนะ ถ้าผมเทโค้งเมื่อไหร่เนี่ย ข้างหลังก็เทกระจาดนะครับทีเราก็ลืมตัวไง ต้องค่อยๆไปนี่ โอ้โห มาไกลเหมือนกันนะไปซื้ออะไรเนาะ กางเกงกากีอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ หน่วยงานไหนสักที่หรือเปล่า เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะเนี่ยวิวตรงนี้สวยไหมลองดูสิโน่น นี่โอ้โหสวยงามนะเนี่ย ว้าว ไปพอแล้วดูจุดไหนบ้าง ก็จะเห็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดลำพูนแล้วนะ เหลือลี้อีกไม่กี่โล เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า เส้นนี้ถ้าช่วงเทศกาลเหมือนอย่างเนี้ยที่เรามาเนี่ยที่ผมมาเนี่ย ปีใหม่ครับ รถแบบโอ้โหเส้นแบบข้างนอกแบบ โหรถแบบเยอะจริงแต่ว่ามันไหลได้เรื่อยๆนะ พอมาตรงนี้นะแบบ คือวิ่งชิวๆอ่ะ ผมว่าเป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่ง โค้งเยอะก็จริงแต่ธรรมชาติสวย ขับรถแบบไม่โดนแดดอ่ะ อากาศดี หนีรถติดได้เพราะผมไม่รู้ว่าเส้น หมายเลข 1พหลโยธินยิงยาวจนถึงลำปางเนี่ยตอนนี้ขนาดไหนละ แต่พอมานี่โอ้สบายชิวๆไปเรื่อยๆถ้า เรามีเวลานะ เนี่ย ที่มันจะไม่ติดมืดอ่ะแต่ถ้าติดมืดอ่ะผมก็ ถามว่าที่จริงมันก็ไม่น่ามีอะไรหรอก แต่เราจะกลัวไงเพราะว่าทุกคนอ่ะพอมันมีความมืดเข้ามาเนี่ยคืออะไรมันก็น่ากลัวหมดอ่ะ เนี่ยครับเขามีไร่มีทำนงทำนาทำอะไรกันด้วยนะ ไปอีก10 โลถึงลี้เดี๋ยวให้ดูปลายทางอีกหนึ่งว่าเป็นยังไง เผื่อแบบถ้าใครแบบ อาจจะยังไม่เคยดูรีวิวของคนอื่นทางนี้อาจจะมาเจอของผมก็เนี่ยครับ เป็นการตัดสินใจว่าฉันจะมาไหมแต่ผม อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะมาเหอะมาเลย เฮ้ยมีรถขายขนมจีนด้วย เฮ้ยขนมจีบ ไม่ <laughs> ใช่ขนมจีน เนี่ยมาเหอะครับรถน้อยจริงๆ เนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงปลอดภัยในการขับขี่ ผมใช้ความเร็วแบบ เราอยู่บนเขาอะ40ไม่ถึง60เลย ถ้าตอนนี้ก็ประมาณ60แต่ไม่ถึง80บางช่วงนะ เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะลองดูครับ อีกหนึ่งตัวเลือกในการหนีรถติด หรือว่าอาจจะรถไม่ติดแล้วก็ อะไรล่ะขับรถกินลมชมวิวศึกษาเส้นทางเส้นใหม่ๆบ้าง วิ่งแต่เส้นเดิมๆอ่ะมันก็ เซ็งเนาะโอเค วัดพวงคำวัดบ้านโฮ่ง วัดนากลางวัดป่าเฮ้ยใช่บ้านโฮ่งนี่ใช่อันเดียวกันที่กับที่มีนกยูงหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่แล้วมั้ง ไม่รู้อะแต่วันนี้บอกเลยมัน ไม่มีเวลาที่จะได้แวะละ ไม่จอดไม่ถ่ายรูปไม่อะไรทั้งสิ้น <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปบนดอยอินทนนท์อ่ะมันจะไม่มีที่พักเพราะเราต้องไปหาที่กางเต็นท์ เพราะช่วงนี้คนเยอะมาก เมื่อเช้าที่ดูนะแบบโอ้โหติดกันยาวเหยียดอ่ะบนดอยไม่มีที่จอดรถครับ เนี่ยเราก็สุ่มเสี่ยงช่วงปีใหม่อย่างนี้แหละแต่ถ้ามาช่วงอื่นมันก็ไม่มี วันหยุดอ่ะ ใช่ไหมช่วงปีใหม่มันก็หยุดหลายวันไง เนี่ยโอ้ทุ่งนาสวยอะทุ่งนาตรงนี้กว้างเลยแหละ โอ้งามงามงาม แต่จอดถ่ายรูปไม่ได้อะเราจะเสียเวลากับมันนู่นอะ สวยอะครับทุกคน สวยจริงๆเฮ้ยหน้าฝนเราต้องมาเส้นนี้สักครั้งแล้ว เราจะมากินลมชมวิวไม่ได้นะเดี๋ยว <laughs> ข้างหลัง <coughs> ด่าเมียพ่อผม แต่ก็ไม่ได้หรอกเพราะข้างหน้าเขาก็ไปชิวๆเรื่อยๆไม่ใช่ว่าข้างหน้าแบบโล่งแล้วเราขับชิวๆไม่ใช่ครับข้างหน้าเขาก็มีรถ โอเคปะ เอ้า <laughs> ดู นิสสันมัชเอ้ยใช่ไหม ยังมาได้อะ ทำได้ที่ไหนอะ ไม่ใช่เจ้าถิ่นด้วยนะ ป้ายกทมนี่ทุกคนพอหลุดมาเนี่ยเป็นทางแบบนี้ เพิ่งจะทำด้วยเนี่ยโอ้โห อลังการงานสร้างซ้ายมือมีวัด พระบาทห้วยต้ม อ้าวซ้ายน้ำตกอะไรเนี่ยก็หลวงอุทยานชาติแม่ปิงโอ้ ซ้ายมือเนาะลี้3ลำพูน108เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆกันว่า เฮ้ยผ่านโรงพยาบาลลี้ด้วย ที่เป็น4เลนนี่จะกิโลไกลกันไหม อ้าวชลบุรีก็มาเป็นยังไง โอเคไหม เนี่ยเป็น4เลน ก็ไกลอยู่นะ โอเคเลยอ่ะ ยอมแบบขึ้นดอยมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยเข้ามาในตัวอำเภอลี้แล้วนะครับ แล้วใน GPS บอกว่าเหลืออีก140โลถึงดอยอินทนนท์ ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าถึงตัวลำพูนตะกี้ที่เห็นป้ายนะ108โล ว้าว น้ำตาจินไหลนิสสันมาร์ชแซงเราไป ก็เหมือนที่ผมบอกผมไม่ได้แบบรีบร้อนอะไรนะครับผมแบบไปเรื่อยๆชิวๆแต่ก็ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวมันจะไปชิวๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะไป นะครับลงโค้งแล้วตอนนี้โอ้ ข้างหลังมีรถมา คุณก็จะเพิ่งมาสิครับทางมันก็ลงเนินเนาะใจเย็นๆลูกพี่ เดี๋ยวผมหลบให้เพราะผมยังหาที่หลบไม่ได้ ตะกี้ก็อาจจะกินเลนไปหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนบอกผม มันขับเทไม่ได้ไงผมกลัวของมันร่วง พอดีตะกี้เข้ามาทีหลังผมเหมือนเขาจะออกซ้ายอ่ะ คือถ้าวิ่งตามหลังกันมาไม่มีปัญหาเลยหรอกคือเขาอยาก จะแซงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะรีบแซงเราไปไหน เดี๋ยวเราหลบให้ข้างหน้านี่แหละอ่ะ พี่ไป ลูกพี่ไม่ใช่เจ้าถิ่นลูกพี่อย่าห้าวนะเห็นไหม ไม่ใช่เจ้าถิ่นน่ะ ห้าวเหมือนเจ้าถิ่นเลยทะเบียนกทม ใจเย็นๆทางมันมีแต่โค้งนู่นนะเห็นไหม ขนาดในเมืองยังมีแต่โค้งเลยนะ เชียงใหม่133ลำปาง100ลำพูน105โอเคดูในตัวเมืองละกันเนี่ยมากลางวันมันก็จะเห็นแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่เรามาแต่กลางคืน วันนี้ตัวอำเภอลี้นะครับจังหวัดลำพูน โอเค นี่ครับพอเลยตัวอำเภอลี้มาแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ ราวๆ10 โลได้เนี่ย ก็มาเจอ ถนนสี่เลนอีกแล้ว เนี่ยอย่างงามเลยเหมือนกันนะมันสะดวกสบายขึ้นน่ะ เหมือนกับผมบอกว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แบบน่ามาเพราะรถมันน้อย ไอ้ถนนบางช่วงมันสี่เลนด้วยแล้วเหมือนกับว่า น่าจะ กำลังสร้างไหมอ่ะ คุณดูดิ เพราะเห็นมีป้ายคืออ่านไม่ชัดนะเพราะว่าเราผ่านประมาณว่า ถนนแบบกำลังก่อสร้างยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการอะไรประมาณเนี้ย เห็นประมาณนี้แต่นู้นเราดูคุณดูวิวดิ โอ้ยถ้ามาหน้าฝนนะ บอกเลยสวย เนี่ย เนี่ยสวยเลยอ่ะ แหลมเลยใหม่ๆงานไหลทางข้างหน้ามีป้าย ผมก็ไปเรื่อยๆครับผมไม่ได้รีบ คือให้แบบทุกคนได้เห็นอ่ะ ว่ามันมาแล้วเนี่ย ตอนแรกอาจดูแล้วน่าจะตกใจ ขึ้นมาบนเขาบนดอยแต่พอลงมาแล้วโอ้ มันโอเคมากเลยจอร์จ คุณดูสิ สวยไหมล่ะ ผมแนะนำเลยว่า ว้าวของหนักๆเลยเนี่ยลองมาหน้าฝนดูครับน่าจะสวย หรือว่ามีคนมารีวิวแล้วผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมเองอะโอเคผมยังไม่เห็นนะยังไม่เคยเห็นคลิปว่าแบบมีแบบ ยูทูบเบอร์ท่านใดมาในวัดศาลา จะ มาทำการรีวิวเส้นนี้แต่เขาอาจจะมีแล้วแต่เราไม่เห็นนะเนี่ย การก่อสร้างโปรดระมัดระวัง ผมให้ดูกันยาวๆเลยนะ ไปดูอะไรดูถนนนี่แหละ โอ้ดู ไกลเหมือนกันนะสี่เลน เนี่ยครับยิ่ง เราขึ้นมาถึงจุดนี้โอ้ยมองเห็นวิวเขาด้วย ผมว่าถนนเส้นนี้ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ สวย ทุกคนต้องอยากขับเส้นนี้ แล้วก็มองแบบดูวิวเขา แต่ก็ต้องมา หน้าฝนเหมือนที่ผมบอกอะ มาหน้าฝนน่าจะโอเคที่สุด มันน่าจะแบบ โหแบบลุ้นทะเลหมอกไปด้วยตอนที่ฝนตกฝนหยุดแล้วอะไรแบบเนี้ย มันป่าก็จะเขียวอันนี้มันหน้าหนาวว้าวโหขึ้นเนินยังไงบ้างเนินโอ เค นู่นเห็นไหม ช่วยช่วยช่วย อ้าวแมวโดนรถเหยียบตายซะแล้ว นี่ครับโอ้เนี่ยยิ่งจุดนี้ ไปดูเห็น ไหมเห็นทิวเขาสวยๆเลย ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอบ้านโฮ่งแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลำพูน 3004
แล้วพอเจอนี่ หอนาฬิกา แล้วก็มีเลี้ยวซ้ายเนี่ยทางกันน้อยหนึ่งเฮ้ยมีนกยูงด้วย แต่ไม่ใช่ของจริงนะเนี่ยที่จริงเรามาทางนี้เรา ก็ลืมวางแผนไป
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลำพูน 3004 อีก
จ้ารู้แล้วเนี่ยแล้วจะมีป้ายบอกนะว่าทางไปจุดประชาชน
14 กิโลเมตร
อบต.เวียงกาและทางไปจอมทองเชียงใหม่โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันออกตรงนี้มันถึงให้เรามาตรงนี้ ไม่เคยมาเลยครับครั้งแรกลองดูผมเห็นว่ามันเป็นกลางวันแหละผมถึงกล้ามาแต่ว่า ระหว่างทางที่มา จากอำเภอลี้มาบ้านโฮ่งเนี่ย มันก็จะมีแบบ เป็นป่าสงวนอะไรพวกนี้สลับกับหมู่บ้านนะครับแต่ว่า ทางมันก็ไม่ได้ยาก มีโค้งนิดหน่อย ไม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูมันไม่ได้มีอะไรแบบยากนะครับ จากนี้ไปถึงจอมทองเท่าไหร่เนี่ย โอ้32 โลแล้วก็จอมทองขึ้นไปบนดอยอีกโอเคก็ประมาณนั้นแหละ เจอแล้วไม่ได้ว่าเจอแล้ว <laughs> คือน่าจะประมาณนี้น่าจะแค่นี้แหละสำหรับเส้นทางเส้นนี้เนาะเพราะว่าถ้าเป็นเส้นหลักเส้นอื่นๆน่ะ ผมเองโอเคผมก็เคยไปหลายรอบแล้วแต่เส้นนี้น่ะผมรอบเดียว ผมก็เลย ถ่ายอยากให้แบบเผื่อมีใครแบบ ไม่เคยมาแล้วไปค้นหาแล้วเผอิญว่าแบบ อาจจะมาเจอคลิปของผมแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าผมทำคลิปไปอะผมก็เหมือนกับว่าเป็นการไปเก็บไว้ใน YouTube เราก็ได้ดูด้วยแต่ถ้ามีใครมาดูแล้วมันเกิดประโยชน์กับทุกคนน่ะมันก็ถือว่าอ่ะมันก็เป็นผลพลอยได้ไอ้ตัวนั้นไป โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงด่านแรกแล้วนะครับด่านนี้ไม่ต้องทำอะไรนะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปอะไรนะครับเป็นแค่ด่านตรวจด่านแรกเพราะว่ามันเข้าไปน่ะ บางทีบางคนคือไม่ได้ขึ้นดอยไง บางทีก็ไปถึงก็ ไปถึงแค่แม่กลางหลงก็มี บางคนก็ไปถึงเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปกางเต็นท์เลี้ยวขวาไปบางคนก็ ไปตรงของกางเต็นท์อุทยาน อะไร ประมาณเนี้ยหรือว่าไปกางเต็นท์ของชาวบ้านโฮมสเตย์รีสอร์ทก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนถ้าไปเก็บตังค์อ่ะโอเคมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้องแต่เขาทำนี้น่ะก็คือโอเคมากเลยแรกๆที่ผมมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวพอเราเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มแบบรู้ข้อมูลเริ่มแบบได้คุยกับคนนู้นคนนี้อ่ะโอเคมาถึงตรงเนี้ยไม่ต้องจ่าย แรกๆมาก็รีบเลยเอ้าเตรียมตังค์เลยจอดปุ๊บจกลงกี่คนปั๊บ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 อ๋อไม่ต้องไปนู่น ไปด่านนู้นด่านที่สองอ่ะด่านที่สองที่จะ ตรงแยกที่ไปป่าปงเปียงอ่ะ คือถ้าเกิดเราไปป่าปงเปียงเราก็ไม่ต้องจ่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่ขึ้นไปข้างบนก็บอกว่าอ๋อไปป่าปงเปียงครับแล้วก็ เข้าด่านเสร็จปุ๊บเลี้ยวซ้ายขึ้นไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เราจะขึ้นเราลงมาจากป่าปงเปียงเราต้องไปจ่ายเงินนะครับ เราจะแบบเฮ้ยหักปุ๊บซ้ายขึ้นไปเลยเนี่ย ไม่ได้นะต้องมาจ่ายตังค์ก่อนว้าวเขาเบรกกัน โอ้โห เนี่ยคนมาเยอะนะแต่ที่เห็น มีป้ายติดไว้ว่าลาน จอดรถข้างบนเต็มไม่รู้ว่าหมายถึงช่วงเช้าหรือว่าตอนเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมคงต้องหา ที่กางเต็นท์ให้ได้ก่อนแหละ ถ้าได้แล้วกางเต็นท์เสร็จปุ๊บถ้าเวลายังเหลือ ว่าเฮ้ยเรามีเวลาพอที่ขึ้นไปข้างบนคือไปเก็บ ภาพตอนเย็นหน่อย ถ่ายนกอะไรก็วานไป นะครับ แล้วก็ค่อยลงกันมาพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นแต่เช้าเตรียมตัวไปเดินเกี่ยวแม่ปาดอีกว่าจะได้เดินหรือเปล่าก็ลองลุ้นพรุ่งนี้ครับ ขอให้คน รถน้อยๆแล้วกัน เราก็รีบตื่นสัก เราอยู่ข้างในแล้วรีบตื่นแล้วกัน ยังไงก็ได้เปรียบคนที่มาจากข้างนอกเลยอ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ที่กางเต็นท์เลยครับอย่าเพิ่งพูดใจเย็นๆขอให้ได้ที่กางเต็นท์ก่อน ไม่ใช่ตรงนี้นะ <laughs> แต่มันก็ไม่รู้แหละครับเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงว่าผมไม่ได้มา5 ปีแล้ว แต่ว่านู่นแหละอีกด่านนึงนู่น วันนี้คอยดูว่าเขาจะถามอะไรนะเดี๋ยวผมบันทึกต่อแล้วกัน ว่าจะมีการถามพูดคุยอะไรกัน ถ้าไม่ได้อะไรก็คืออาจจะแค่ตรวจอะไรพวกนี้มั้ง น่าจะมีแค่การตรวจเท่าที่ดู เนี่ยยังไม่เห็นยังไม่ได้มีแบบ ใจตรงใจตั้งอะไรนะจ๊ะ ไปให้ไปคันเดียวก็พอสูแค่นี้ก็มีน้ำใจแล้ว คุณยังจะเอาความมีน้ำใจของผมแล้วมาไอเนี่ยที่ยังผมไม่ให้ไปก็ได้นะ โอ้ ผมมีน้ำใจแล้วคุณยังจะมาแทรกอีกเนี่ยไอ้คันนี้ก็รีบบึ่งมาเลย เห็นเรามีน้ำใจหน่อยไม่ได้พวกนี้
ไปไหนครับ
ครับไป หากางเต็นท์แถวกลางหลวงครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องซื้อบัตรเข้าอุทยานก่อนนะพี่เนาะแล้วขึ้นข้างบนนะ
อ๋อ อ๋อคือต้องจ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมด้านในนู้นนะพี่
อ๋อ นึกว่าเราแบบไปด่านนู้น
อ๋อไม่ครับผม
อ๋อตอนนี้คือเอ็นด่าน
ด่านบนตรวจด่านตรวจเนาะ
อ๋อ
ครับผมเดี๋ยววนซ้ายก่อนนะ
ครับก็คือเราซื้อวันนี้ก็ใช้ได้ถึงพรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ครับผมใช้ได้5 วันเลยพี่
โอเค
ครับผม
เราออกซ้ายนี่นะ
ครับผม
เอาครับต้องซื้อบัตรตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ได้5 วัน ซื้อข้างบนก่อนเด้อเนี่ย5 ปีแล้วที่เราไม่ได้มาเขา มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ แล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อบัตรก่อน
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข
อุ้ยขวามือก็มีน้ำตกครับ อย่างงาม
1009 มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียง